สถาบันทันตกรรม กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข เสนอ For Fun Family ครอบครัวตัวฟอ ตอนคุณตายิ้มหอม
อีเมื่อเช้าคุณตาไม่ได้แปรงฟันแน่เลย ปากเหม็นเหม็นน่ะ
แน่แน่หนูฟิวส์แกล้งตาอีกแล้ว เมื่อเช้าตาแปรงฟันแล้วนะ ดูสิ ฟันสวยจะตาย
คุณตา หนูฟิลเหม็นจริงๆนะ ไม่ได้แกล้ง อี
นี่หนูฟิลส์ไม่ได้แกล้งหรอก ปากตาน่ะเหม็นจริงๆ ยายว่านะ ถ้าฟันไม่ผุก็น่าจะเป็นโรคเหงือกแล้วล่ะ
ไม่มีทางหรอก ฟันตาน่ะแข็งแรงออกจะตาย แค่มีเหลือน้อยก็เท่านั้นเอง
ยังไงตาก็ต้องไปหาหมอเรื่องทำฟันปลอมอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ก็ให้หมอเขาดูหน่อยจะเป็นไรไป เดี๋ยวแก้ไม่ทันฟันมันจะไม่เหลือสักซี่เอานะ
จ้าจ้ารู้แล้วละจ้า
เรื่องการใส่ฟันปลอมหมออยากให้รอไปอีกนิดนะคะ เพราะขั้นแรกเราตรวจพบว่าคุณตามีอาการของโรคปริทันอยู่ ซึ่งต้องทำการรักษาก่อนถึงจะใส่ฟันปลอมได้ค่ะ
อ้าว นี่ตั้งใจจะมาใส่ฟันปลอม ไงกลายเป็นต้องมารักษาโรคปริทนอะไรอีกล่ะเนี่ยฮะ
ก็ไอโรคเหงือกที่ยายเคยบอกตาไปไง ที่ปากเหม็นจนหนูฟิลส์ไม่อยากเข้าใกล้นั่นแหละ
การมีกลิ่นปากก็ถือเป็นอาการหนึ่งของโรคปริทันหรือที่เรียกง่ายๆว่าโรคเหงือกหรือโรครำมะนาดนะคะ นอกจากนี้ก็อาจมีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น เลือดออกตอนแปรงฟัน เหงือกอักเสบ มีหนองออกมาจากร่องเหงือก แล้วก็ฟันโยกค่ะ คุณตาฟุ้งมีอาการที่ว่านี้บ้างไหมคะ
ถูกทุกข้อเลยล่ะครับ
โรคปริทันเนี่ยก็คือการอักเสบของอวัยวะปริทันซึ่งก็คืออวัยวะที่ยึดฟันของเรา ไม่ว่าจะเป็นเหงือกและกระดูกหุ้มรากฟัน เพราะฉะนั้นก่อนเราจะใส่ฟันปลอมแทนฟันธรรมชาติที่เสียไป เราก็ต้องดูแลสุขภาพของฟันที่เหลืออยู่ให้ดีก่อน เพราะเราต้องใช้ฟันธรรมชาติที่แข็งแรงเป็นหลักยึดให้กับฟันปลอมค่ะ
แล้วต้องทำการรักษากันอย่างไรบ้างคะคุณหมอ
การรักษาโรคปริทันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ขั้นค่ะ การรักษาขั้นต้นหรือขั้นควบคุมโรค ขั้นตอนนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อลดการอักเสบของเหงือก เราจะรักษาด้วยการขูดหินปูนและเกลารากฟัน เป็นการกำจัดหินปูนและคราบจุลินทรีย์ที่สะสมอยู่บนผิวรากฟัน และทำให้ผิวรากฟันเรียบ ใช้เวลาในการรักษาประมาณ 4-5 ครั้ง แล้วแต่ความรุนแรงของโรค แล้วเราก็จะสอนการทำความสะอาดช่องปากที่ถูกวิธี ทั้งในเรื่องของการแปรงฟัน และการใช้ไหมขัดฟัน เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถดูแลสุขภาพเหงือกและฟันด้วยตนเองได้ต่อไปค่ะ การรักษาขั้นแก้ไข กรณีที่โรคปริทันของผู้ป่วยมีความรุนแรงมาก การรักษาขั้นต้นอาจไม่เพียงพอ จำเป็นต้องได้รับการรักษาโดยการศัลยกรรม หรือผ่าตัดเหงือกต่อ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำความสะอาดบริเวณที่ยังมีร่องเหงือกที่ลึกอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเหงือกเข้าไปทำความสะอาดบริเวณผิวรากฟัน การตัดแต่ง หรือการปลูกกระดูก โดยคุณหมอจะพิจารณาเป็นกรณีไปค่ะ การรักษาขั้นคงสภาพ หลังจากได้รับการรักษาหรือแก้ไขแล้ว เราก็ต้องดูแลรักษาเพื่อให้อวัยวะปริทันของเขาอยู่ในสภาพที่ดี โดยทันตแพทย์จะนัดตรวจและขูดหินปูนทุกๆ 3-6 เดือน ขึ้นอยู่กับสภาวะของผู้ป่วยแต่ละคนค่ะ
แล้วอย่างอาการของตาฟุ้งเนี่ยอยู่ขั้นไหนแล้วล่ะคะ ถึงขั้นโคม่าแล้วหรือยัง
แหมยายเฟือง เธอก็พูดเกินไป ฉันนั้นยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกย่า
ใช่ค่ะ อาการของคุณตาฟุ้งเนี่ย แค่อยู่ในขั้นการรักษาขั้นต้นเอง รักษาไม่กี่ครั้งก็น่าจะหายแล้วล่ะค่ะ
นี่เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวพอรักษาเสร็จนะหนูฟิวหลานฉันก็จะต้องบอกว่า คุณตาของหนูยิ้มสวยสวยปากก็หอมหอมแน่นอนคอยดู
จ้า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 คุณตายิ้มหอม <laughs>
ด้วยความห่วงใยจากสถาบันทันตกรรม กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข เพราะรอยยิ้มของคุณคือความสุขของเรา